แฟนๆละครช่อง7ตื่นเต้นปักหมุดรอทีมนักแสดงหลัก7ประจันบานเวอร์ชั่น 2026 กันแล้วค่ะ หลังล่าสุดต้นสังกัดอัปเดตว่า พร้อมเฉลยรายชื่อตุลาคมนี้ แถมการันตีความสนุกจากผู้จัดผู้กำกับคนเก่งโอลิเวอร์บีเวอร์จากนายบีเวอร์ฟิล์มทำเอาแฟนๆตื่นเต้นปักหมุดรอกันเพียบ โดยล่าสุด 25 กันยายน 2568 เพจหลักช่อง 7 เผยข้อมูลว่า ระหว่างรอเผยโฉมทีม 7 ประจันบานพันใหม่ที่จะมาปฏิบัติภารกิจกู้ชาติในเวอร์ชั่น 2026 โอลิเวอร์บีเวอร์จากนายบีเวอร์ฟิล์มขอมาเปิดใจเล่าถึงโปรเจกต์ซีรีส์เรื่องนี้ให้ได้ฟังกัน เรื่อง 7 ประจันบานเป็นเรื่องที่คนไทยคุ้นเคย และมีแฟนๆที่ชื่นชอบติดตามเหนียวแน่น รอติดตามว่าจะมีใครทำแล้วจะออกมาเป็นยังไงตั้งแต่แรกๆ ที่มีข่าวจะมีการทำเรื่อง 7 ประจันบาน หลายคนก็เดาว่าค่ายไหนจะทำ บางคนก็บอกว่าต้องเป็นค่ายนายบีเวอร์ฟิล์ม คืออันนี้ต้องขอบคุณมากๆที่ให้ความไว้วางใจ มันเหมือนเป็นแรงขับเคลื่อนให้เราอยากทำให้ออกมาดี ตอนนี้เหมือนเป็นก้าวแรกของเราก็มีคนให้ความสนใจชื่นชมมากมาย สิ่งหนึ่งที่ผมรับปากกับแฟนๆที่รอติดตามได้เลยก็คือ ผมตั้งใจทำอย่างมาก แต่การที่ผมจะทำอาหารจานหนึ่งมีคนทาน2คน รูปร่างอาหารเหมือนกัน คนหนึ่งบอกว่าอร่อย อีกคนบอกไม่อร่อย แต่ละคนชอบรสชาติไม่เหมือนกัน แต่ผมขอยืนยันว่าอาหารจานนี้ ถึงแม้จะเป็นอาหารที่ใครหลายคนอาจจะเคยทานมาแล้ว แต่ผมรับปากว่าทุกขั้นตอนตั้งแต่เริ่ม ผมทำด้วยความตั้งใจแน่นอน และผมก็ยังยืนยันสิ่งที่เคยพูดไว้ ว่าผมรับฟังความคิดเห็นจากแฟนๆ มาปรับปรุงเสมอ คนดูแต่ละรุ่นแต่ละเจนมีมุมมองแตกต่างกัน ฉะนั้นการที่เราทำงานออกมาให้กับช่อง 7 HD เราต้องการให้คนทุกรุ่นได้ดู งานที่เราทำ เนื้อหาความสนุกมุกตลกต่างๆ เราก็จะมีการคัดสรรรักษา และเติมเสริมแต่งผสมผสานให้เข้ากับยุคสมัย คำว่ารีเมคในมุมมองของยุคใหม่ อาจจะต่างจากเดิมอาจจะไม่ได้หมายความว่าทำซ้ำเหมือนเดิม มันจะเป็นมุมมองของปีใหม่ยุคใหม่ แต่เค้าโครงอะไรหลายๆอย่างยังคงเป็นเหมือนเดิม ฟังแล้วอาจจะสงสัยว่า แล้วผมจะเสนอแบบไหน อันนี้ต้องขออุบไว้ก่อน แต่ผมอยากทำให้คนยุคใหม่ดูแล้วรู้สึกว่า นี่คือ7ประจันบานในยุคของเขา แต่คนยุคเก่าที่มีความเซอร์ไพรส์ด้วยเช่นกัน ต้องขอบคุณแฟนๆที่ให้การต้อนรับ จนเป็นกระแสที่ดีขนาดนี้ ผมอยากจะบอกว่า7ประจันบานตัวละครที่ทุกคนชื่นชอบ ชื่อตัวละครที่ทุกคนชื่นชม พวกคุณจะได้เห็นเขาแน่นอน ยังอยู่กันครบ แต่ภารกิจของพวกเขาเหล่านั้นคืออะไรและเรื่องราวในเวอร์ชั่นปี 2026 มันจะถูกนำเสนอออกมาในรูปแบบไหน อันนี้ต้องคอยติดตามกันให้ดี ตุลาคมนี้จะรู้กันว่าจะมีใครแสดงบ้าง แต่รับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน แฟนๆ อดใจรอกันอีกนิด ตุลาคมนี้พร้อมเผยโฉมทีม 7 ประจันบานเวอร์ชั่น 2026 แน่นอน เรียกว่าโพสต์ดังกล่าวท่ามกลางแฟนๆ คอมเมนต์บอกรอเลยค่ะ สนุกดีค่ะ นางเอกก็ต้องขอ 7 คน ตื่นเต้นตื่นเต้นอยากรู้นักแสดงไวๆละค่ะ เรียกได้ว่าหลากหลายความคิดเห็นบ้างก็บอกอยากให้ถึงเดือนตุลาคมเร็วๆจัง อยากรู้นักแสดงที่จะได้เล่นค่ะ ต่างบอกรอรอรอหลังจากช่อง 7 SD เปิดเผยว่า 7 ประจันบานพันใหม่พร้อมเผยโฉมนักแสดงตุลาคมนี้